หลังจากที่บ่าวน้อยขนาดเมตรสามสิบเจอลมนรกแตกบ่สามารถที่จะอยู่ได้ ลงใส่ปลายยูคาเรียบร้อย มันลมแห้งก็เลยสิบ่ได้ปล่อย ก็เลยมีความสงนสนเทคิดว่าเสือกสายพานที่ซื้อมาที่เขาบอกว่าสองร้อย สามร้อยเมตรม้วนหนึ่งสิม้วนใส่กระดาษไอ้ม้วนใส่กระดาษสีกลมสีฟ้าที่ซื้อมานี่นี่เส้นขนาดหนึ่งมิลบ่นี่ เอามา ม้วน เอามาทบใส่เสา นี่ เอามาของใส่เสาไว้ไปหอดเสาสุดพูนเสาสุดสุด เสาสองละห้าเมตร นี่เสามันเป็นเสาสองละห้าเมตร ห้า สิบสิบห้ายี่สิบยี่สิบห้านี่ ยี่สิบห้าเมตรทบแล้วได้อยู่หนึ่งสองสาม สี่ ห้า หกเจ็ด แน่นบ่ แต่มันเว้นหู หนึ่งอ่านี่หนึ่ง เอาคักๆสอง สาม สี่ ห้าหกเจ็ด เจ็ด เจ็ด เจ็ดทบ เจ็ดทบเอ้ยแปดทบเออเออนี่เส้นหนึ่ง นี่แปดทบ แต่แปดทบแปดเซน แปดคูณยี่สิบห้า มันเป็นเท่าไหร่ เอาเอาสิ สองรอบนี่ได้ห้าสิบเมตรห้าสิบนี่ได้ห้าสิบ นี่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเมตรสี่เซนหนึ่งร้อย สี่เซนหนึ่งร้อยแปดเซนก็สองร้อย สองร้อยตัวนี้ปลายสุดมันนี่นี่ตัวนี้ปลายสุด มาหอดซองนี่สิบห้าเมตรนี่เสาซองนี่สิบห้าเมตรเหลืออีกอยู่สิบเมตร สรุปแล้วก็อยู่ประมาณ เสือกม้วนหนึ่งที่เขาว่าสองร้อย สามร้อยเมตร ได้ประมาณสองร้อยสิบห้าเมตร สองร้อยสิบห้าเมตร จบข่าว <laughs> มาถึงสามร้อยเมตรเด้อ เสียขนาดหนึ่งมิลนี่ถือว่าได้หลายสุดๆเลยนี่ ได้สองร้อยสิบห้าเมตร บ่ได้พอสามร้อยเมตรคือเพิ่นเว้าโฆษณา รับทราบตรงกันยิ่งเส้นใหญ่น้ำหนักกะเพิ่มขึ้นความยาวก็จะลดลง นี่ขนาดเส้นหนึ่งมิลก็ได้สองร้อย สิบห้าเมตร แต่ว่าก็พอปล่อยอยู่สำหรับบ่าวน้อย มันลมแห้งมื้อนี้ก็เลยบ่มี แนวเฮ็ดอารมณ์มันเบามันสู่ลมบ่ได้ก็เลยมาทำการวิจารณ์วิจัย ไขข้อกังขาหาข้อสรุป <laughs> สองร้อยสิบห้าเมตร รับทราบตรงกันนะจ๊ะ <laughs>